อยู่ร้านต้นสนพี่น้อง เปิดผ้ามากเห็นเบาเตี้ย พัด ล่างพวกของอยู่พี่น้อง อยู่ร้านต้นสนด้วยพี่น้องร้านใหญ่สุกี้กระทะร้อน ทางหน้า บ่าววันก็ ทอดปีกไก่อยู่ ปีกไก่ทอดเกลือพี่น้อง ถ่ายตอนสี่เก็บร้านเด้อพี่น้อง สิเข้าสองทุ่มแล้วแหละ สองทุ่มครึ่งเก็บร้าน ทางนี้ ล่างของ ชุด ชุดหล่อร้านใหญ่ เสือเตี้ย บ้าน ย่างคำ วันอยู่บ้านน้องปลาไหลอะไรจะเป็นพี่ยอด ว่าลูกพี่คอยอะไรพี่น้อง
บอกว่าให้ล้างไอ้นี่
เอ้ยคนงามพี่น้องป้าแตนพี่น้อง ป้าลั่นล้างจานนั่นแหละ คนอยู่นี่กี่ปีแล้วป้า ป้าต้องเจ็ดปีแล้วพี่น้องอยู่นี่ เราเป็นคนล้างจานแล้วก็ ไปช่วยในครัวแหละพี่น้องในครัวแล้วก็เขาไปช่วยตอนเราว่างล้างจาน อืม แล้วก็เสร็จจานแล้วช้อนแล้วพี่น้อง หมดแล้วล่าง ใช้รถเข็นเข็นออกมาพี่น้องเวลาลูกค้า กินแล้วแล้วก็เก็บใส่รถเข็นเข็นออกมามันยังบ่หนัก นี่พี่น้อง สิมีพวกเก็บเศษขยะพี่น้อง ตัวนี้ตัวใหญ่ๆที่ไปใส่พวก พวกกระทะใบ มี มีอยู่สองชั้นพี่น้องผู้ใด ทางใต้นี่ เป็นใส่กับกระทะ ใส่จาน
ไปดูพญานะ
นี่เลย
ตัดผมตัดยังตัดยังเออตอนนี้กำลังล้างของแล้ว
บอกแง่มา ล่างช่อยบาเตี้ย
ตอนตรงร้านใหญ่สุกี้
ต้นสน
ตึงจ้า
เพิ่นมาอยู่นี่ประมาณ
หัวเสียเตรียมยิงหัวเอง
เจ็ดปีแล้วบ่าวเตี้ยกับซอกแง่พี่น้อง เขามาเบิ่งกับกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง เขามาเบิ่งกดกดไลค์กดแชร์เนี่ย นี่
แล้วมันยิงคนอยู่ต้นบนถือเขา แต่ว่าไกลสิตายอย่างเดียว แข็งเลย
ทางนี้เป็นบ่าววันเก็บของแหละ
เดี๋ยวเด้อเก็บของซอยเด้อ
เออพน้องเก็บของซอยเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ เก็บของสดอะนะ
ขอผู้สาวสักน้อย เมียเขาไม่ห่างบ่เอา
เออ
โอ้ยกินลงนอน เก็บของพี่ก่อน
เออ
ยังเฮ็ดกับเฮ็ดไป
แม่น ก็ก็แกกๆไปเนาะ
เออมันต้องต้องต้องซอยกันนะเอาไว้
เอาล่ะพี่น้องเขาก็สิไปขอโตไปเก็บของช่วยเขาก่อน ล้างครัวก่อน เอ้ยอันนั้นเป็นที่ยาก กำลังเก็บร้านพี่น้อง เมื่ออยู่ค้าลูกค้าอยู่สองโต๊ะ มีเด็กน้อยนำ ร้าน
แต่ว่ายังไม่รู้ยังอยู่ยังอยู่ยูทูบเบอร์ต้องเสียงดัง
ตอนนี้ก็ออกจากร้านแล้วพี่น้อง
โอ้ยอีแม่เข้ามาเข้าคนก็บ่ถือ
แน่ เฮ็ดแต่สปอร์ตเก็บโต๊ะเปรียวพี่น้อง
แต่ก็ไปมาไลฟ์สดเขาอีก
เอ้ย เก็บเก็บไปไว้ เมื่อป้าอะไรบ่เนี่ยพี่น้อง เก็บไปทิ่มกระยะพี่น้อง ฮะ เพราะมันมีน้ำมันบ่นั่นนะ
นี่ล่ะบ่ต้องบ่ต้องให้เขามันสิได้ถูพื้นโต๊ะนั่นแหละ
แม่
เออ นั่นก็ไปทิ่มกระยะ เฮ้ยแอบอีกแล้วพี่น้อง รถมาแล้วพี่น้อง เออไปที่เมื่อเลย เฮียมา เนี่ยร้านเนี่ยที่พันร้อน พอแล้วของผ่านเลยพี่น้อง ข้างร้าน เออเนี่ย เออร้าน นี่เป็นห้านหมูกระทะ นี่จะเป็นผับพี่น้อง นี่วันนี้เป็นซาบัว ผับ มีสองผับ เป็นซาบัว ติดไฟแดงอ๋อ นี่ไฟเขียวเลย ไปอยู่ร้าน หน้าวัดสุธีพี่น้อง พักอยู่ผมบ่ได้พักอยู่นี่ บอกว่าครับลงมาเมื่อวันจันทร์ ไปบ่ได้ไปพี่น้อง วันนี้วันพฤหัส ติดไฟแดงอยู่ ติดไฟแดง เซเว่น เซเว่น ร้านตัวนี้ปิดพี่น้องปิดทุกวันพฤหัส อะไรผ้าสีเขียวอะไรพี่น้อง อะไรผ้าสีเขียว ปิดทุกวันพฤหัส อันนี้ละอันผ้าเสื้อผ้า เอาละพี่น้องจบคลิปไว้เท่านี้พบกันคลิปหน้า มักกากดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องกดติดตามไปเลยพี่น้องสวัสดีสวัสดี